สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดครูไพบูลย์ทุ่มปรับโฉมค่ายเพลงอย่างยิ่งใหญ่เตรียมปั้นกระต่ายพรรณนิภาให้กลับมาโด่งดังอีกครั้งต้องบอกว่าจากกรณีที่ผู้จัดการส่วนตัวอย่างไพบูลย์แสงเดือนดีกรีเจ้าของค่ายจัวจัสสตูดิโอได้ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าวว่าทั้งคู่มีลูกกับนักร้องเสียงคุณภาพกระต่ายพรรณนิภาก็ต้องบอกว่ากระแสติดตามในโลกโซเชียลของทั้งคู่ก็ทวีคูณมากขึ้นอีกเป็นเท่าตัวอีกทั้งในช่วงหลังมานี้ไม่ว่าทางค่ายเพลงจะปล่อยเพลงไหนออกมาก็มักจะโด่งดังเป็นพลุแตกในโซเชียลอยู่เสมอและล่าสุดต้องบอกว่าครูไพบูลย์ทุ่มปรับโฉมค่ายเพลงอย่างยิ่งใหญ่เตรียมปั้นกระต่ายพรรณนิภาให้กลับมาโด่งดังอีกครั้งโดยงานนี้ครูไพบูลย์ได้โพสต์รูปภาพพื้นที่กำลังก่อสร้างคู่กับสาวกระต่ายพรรณนิภาผ่านทาง Facebook ส่วนตัวและได้ระบุข้อความว่าเตรียมพื้นที่ New จัวจัสสตูดิโอเลยขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ